สวัสดีครับช่องเภา เต่าทองครับมื้อนี้เฮามีเมนูมาเสนอครับ ผัดเครื่องในไก่ ใส่พริกหยวกกับดอกหอมครับ นี่ครับเราเตรียมนี่พริกตำใส่กระเทียมไว้ครับที่ผัดครับ
ใส่พริกก่อนใส่ ใส่ผักก่อน
ครับมามึง ผัดเครื่องในไก่ด้วยครับ
ใส่
นะครับ ผัดเครื่องในไก่ ใส่พริกหยวกใส่ ดอกหอมครับ สูตรไฟสูตรมันเด้อครับ นี่ เอาพริกกับกระเทียมลงไป ครอบครัวนี่มักเผ็ดครับได้เติม พริกสด ตำกับกระเทียมครับ ผัดหอมจักหน่อยเอาไก่ลงไป ผัดไก่ครับตัวนี้มัน สุกกันให้มันหอมๆก่อนครับ สูตรของเฮานะครับ ผัดให้ไก่สุกก่อนครับ ผัดเครื่องในไก่ ใส่พริกหยวก ดอกหอมไปน้ำครับ ร่วมกันสองอย่างครับ ผมใช้พริกหยวกไว้มันก็สิผัดหน่อยนะครับผม นี่ให้ ขั้วแม่ไม่ได้จัดดอกหอมไปน้ำครับ
กินเผ็ด
เอาเผ็ดๆจักหน่อยครับ สำหรับผู้ใหญ่นะครับ แซ่บครับผมโอ้กินออกแล้วครับหอม โอ้โห ผัดเครื่องในสุกก่อนครับ โอ้เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บครับ เมนูผัดเครื่องในไก่ ใส่พริกหยวกใส่ดอกหอมครับ สูตรไฟสูตรมันเด้อครับแต่ นี่ครัวแม่วิไลครับ สูตรนี้ก็แซ่บครับ แซ่บแน่นอนรับประกันครับ ถ้าทำโดยช่องเภา เต่าทองนะครับเด้อช่องใหม่ ผมว่าติดตามกดติดตามให้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อ ช่องเภา เต่าทองครับ ช่องเภา เต่าทอง พี เอ โอ ครับ สองเท่าครับเก็บซอยกัน มีพ่อก็มีอะไรครับ แซ่บครับตัวนี้ ครับ ตาแม่ครัวครับ
เยี่ยมมาก สุก
หอมครับ เอ่อใกล้สุกแล้วก็ปรุงครับบัดนี้ นอลงไปน้อยหนึ่งครับ ทอดรสฟ้าเขียว น้ำมันหอย หอยหอมครับ หอมหอมโอ้กลิ่นหอมครับ แซ่บแท้แซ่บแท้พี่น้องมาเด้อมากินนำกันครับ
น้ำตาล
น้ำตาลหน่อยนึง ผงนัวครับ ผู้ใดว่ากินกับว่าใส่ก็ได้เด้อครับเด้อ เออเฮียนนี่กินครับแซ่บใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับ มันมักน้ำก็ เหยาะน้ำลงไปอีกก็ได้ครับอ้าว พริกหยวก กับ ดอกหอมลงไป นะครับมากิน ผัดเครื่องในใส่พริกหยวก ดอกหอมครับ แซ่บครับ มักน้ำก็น้ำล้างครกลงไป แซ่บ มาครับมามากินน้ำกัน ผัดเครื่องในไก่ใส่พริกหยวก ดอกหอมครับ แซ่บแซ่บ แซ่บแท้แซ่บแท้มาเนี่ย ครัวแม่วิไลครับ
แซ่บซุมื้อ แซ่บซุมื้อ
เช้าก็กิน แกงเห็ดไปแล้วแซ่บหลาย มาเดี๋ยวไม่ย่ำมาแรงมาผัด เครื่องในไก่ให้ลูกครับมาเดี๋ยว มาครับมามากินน้ำกันครับ อ้าว ขอบคุณเด้อครับที่มารับชมมาติดตาม กดไลค์กดแชร์ได้เลยครับเด้อ ช่องเภา เต่าทองครับ แซ่บแซ่บกับมึงครับโอ้ ฟังเสียงครับ แซ่บคักแซ่บคักบัดโอ้ สูตรไฟสูตรมันนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับที่มารับชมครับ